ออสการ์กินไหมลูก ระวังระวังไม่เอาไม่เอาดอลลาร์ไม่เอานะคะดอลลาร์ไม่เอานะคะหนูไม่ห่วงนะคะ ไม่ห่วงนะคะแบ่งกันกินดีๆแบ่งกันกินดีๆดอลลาร์หนูไม่ทำนิสัยอย่างนี้อย่ามามาตีนะมามาตีนะ อ่ะหนีเลยหนีเลยดูบัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาม่าให้นั่งลงซิ โอเคแบ่งให้นะคะ แบ่งให้นะคะไม่กวนกันนะคะ ขยับกล้องนิดนึงค่ะ เอาผลไม้ให้กินค่ะ นี่ค่ะมากินผลไม้กันค่ะ มากินผลไม้กับชูชินะคะ ชิกินมะละกอมามาป้อนมะละกอ ออสการ์ไหมลูกอ่ะ ออสการ์กินแตงโม ดอลลาร์ อ่ะให้ดอลลาร์ดอลลาร์กินแตงโมไหมลูกอ่ะ แล้วมาไม่ให้ตรงนี้เอามาตรงนี้อ่ะ ดอลลาร์หนูก็อย่าฮือๆใส่สิลูกอ่ะหนูนอนดีๆหนูนอนขวางอย่างนั้นน่ะแล้วทำไมหนูต้องนอนอย่างนั้นน่ะลูก เดี๋ยวมาม่าจะตีดอลลาร์นะคะหนูห้ามนะ ห้ามขู่นะคะ ทำไมทำอย่างนั้น อ่ะมาม่าให้ ไม่ใช่มะละกอค่ะเอแตงโม <laughs> แตงโมเอมะละกอยังมีอยู่คายออกเลย โอ้ย อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจเขาขู่ลูกเขาก็ขู่ไปอย่างนั้นแต่เขาไม่ทำอะไรหรอก มะละกอแม่ปลูกค่ะหวานมากเลย แตงโมมันชิ้นใหญ่เหรอลูกหนูกัดไม่ถนัดหรอคะ อากาศร้อนๆซื้อแตงโมมาแช่ตู้เย็นไว้ให้เด็กๆกินก็ดีเหมือนกันนะคะ คลายร้อนได้ดีค่ะ ดอลลาร์กินหน่อยไหมลูกดอลลาร์ไม่ค่อยกินของยากค่ะดอลลาร์ ดอลลาร์ไม่ค่อยกินอ่ะดอลลาร์กินหน่อยนะคะดอลลาร์ ชูชิกับออสการ์กินทุกอย่างค่ะกินง่ายดอลลาร์นี่กินยากมากเลยอาหารก็กินยากค่ะดอลลาร์ เอาใจยาก แต่น้องหวงนะคะหวงแต่ไม่ค่อยกิน แตงโมอร่อยไหมฮะแตงโมอร่อยไหมคะออสการ์มาใกล้ๆมาม่าเลยมาอ่ะมาม่าป้อนออสการ์มา เพื่อนตรงนั้นนั่นน่ะมาม่าป้อน มะละกอชิ แตงโมหวานชื่นใจมากเลยค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้ ขอมาม่ากินด้วยนะ ดอลล่าร์ไม่กิน ดอลลาร์ไม่กิน ดอลลาร์ไหมคะ นิดนึงเอากินนิดนึง กินนิดนึงลูกอ่ะ เอามะกอไหมหนูเอามะกอไหมคะลูกอ่ะมะกอไหมคะ ดอลลาร์มะกอไหมคะ เสร็จชิ <laughs> เสร็จชิไม่มีคนแย่งอุ้ยดอลลาร์ไม่เสร็จชูชิฮะ จะได้ไม่ต้องแย่งใช่ไหมลูก เคี้ยวอะไรลูกมะละกออ่ะชิโอ้โห ซูชิกับออสการ์กินง่ายค่ะนิสัยเหมือนกัน กินหน่อยไหม กินหน่อยไหมคะ ลองสักนิดนึงไหม อันนิดนึง อันนิดนึง ลองดู ลองดู <laughs> โอ้ย คนไม่กิน ไม่กินก็อด ใช่ไหมชิฮะ ไม่กินก็อดใช่ไหมคะ ข้างนอกอากาศร้อนมากเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆนี่ต้องพาเด็กๆเข้าบ้านทุกวันค่ะ ไม่งั้นอยู่ข้างนอกไม่ได้ ให้มาม่ากินด้วยสิ ออสการ์เอามะกอไหมลูกออสการ์ลองกินมะกอสิอะ มะละกอ เอาไหม เอาไหมโอ้ย ออสการ์ไม่ชอบกินมะละกอ ชอบกินแตงโมอ่ะ ออสการ์ไม่กินมะละกอ เสร็จชิ ชิกินทุกอย่าง ฮะ ชิกินทั้งมะละกอ กินทั้งแตงโม เสร็จชิ อ่ะ ทำไมเคี้ยวนานจังอะออสการ์ ฮะ แตงโมชิ้นนิดเดียวเคี้ยวนานจัง กินใหญ่เลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม แตงโมหวานมากเลยค่ะ ลูกละ40 บาท ลูกอย่างใหญ่เลยค่ะ แตงโม ชื่นใจ พอยัง นี่เราตัดอะไรนะเขากินผลไม้กันทำไมไม่กินอ่ะ นิดนึง เอาไหม ออสการ์อิ่มแล้วเหรอลูก พื้นเลอะอย่ามามาต้องเช็ดนะออสการ์มา มา อิ่มยัง มาเร็ว พอยังคะ ที่หนูยังไม่อิ่มเหรอ ออสการ์อิ่มแล้วนะ อิ่มหรือยังคะ ชีอิ่มหรือยัง <laughs> ชูชีไม่อิ่ม ชูชีไม่อิ่ม เดี๋ยวจะโดน ให้กินไม่กิน ให้กินไม่กินฮือๆใส่เขาอ่ะ ฮะ ฮือทำไมอะลูก หนูฮือทำไม หืม ดอลล่าหวงของ หวงของหนูอ่ะ กินนิดนึงไหมลูก กินไหม ทำไมไม่กินอะลูก ทำไมหนูไม่กินคะ ทำไมหนูไม่กินคะ ทำไมหนูไม่กิน รอยเลือดอะไรเนี่ย ดอลล่าเป็น นี่หรือเปล่า พอยังชี้พอแล้วนะ กินมากไม่เอาแล้วชี้พอแล้ว ชี้พอแล้วนะ พอนะลูกนะให้มาม่ากินแล้ว อันนี้มาม่าจะกินแล้วนะ ให้มาม่ากินแล้วลูก หนูเป็นอะไรคะดอลล่า หนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไร ฮะ หนูเป็นอะไร หนูห่วงทำไมอะลูก หนูไม่กินน่ะ ทำไมหนูเป็นอย่างนั้นน่ะ ฮะ พอ พอนะ พอนะ อันนี้หม่าม้าจะกินแล้ว อากาศร้อนกลิ่นตัวดอลล่าเริ่มเหม็นไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องได้อาบน้ำเนี่ย กลิ่นตัวดอลล่าเริ่มออกแล้ว เอาให้มากออีกชิ้นเดียวชิ้นสุดท้าย พอแล้ว พอแล้วนะ มาม่าไปเก็บแล้วนะ โอเคนะคะ อุ๊ย ออสการ์ โอเค ออสการ์ไม่ออกไปลูก เข้าๆออกๆ มาม่าเปิดประตู มาทางนี้มา เข้าๆออกๆ เดี๋ยวมาม่าต้องเอาผ้ามาถูพื้น ออสการ์กินแตงโม เปื้อน หมดแล้วค่ะ ผลไม้หมดแล้วค่ะ มาม่ากินหมดแล้ว หมดแล้ว อร่อยไหมคะ อร่อยไหม กินอร่อยไหมคะ เลียมือ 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 พุงใหญ่แล้วเนี่ย พุงใหญ่อ้นต้นเลยเห็นไหมเนี่ย กินเยอะเนี่ย ฮะ กินเยอะจังเลย โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ